ส่วนใหญ่คุณผู้ชมมักจะบอกว่าอาจจะอยากจะเอากำไรเอาหุ้นไว้รอสำหรับการขายแล้วก็เก็บเงินไปช็อปวันเสาร์อาทิตย์คุณเอกมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะเสาร์อาทิตย์นี้
ครับ ครับ คือในภาพรวมของตลาดในระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ยังต้องระวังเหมือนเดิมอย่างเมื่อคืนเนี่ยมันมีข่าวของทรัมป์ถ้าใครจำได้ทรัมป์ของจีนมาอีกแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าข่าวนี้น่าจะ Impact ตลาดหุ้นนิวยอร์กคืนนี้นะครับเมื่อคืนอาจจะมีเล็กน้อยแต่ผมว่าคืนนี้น่าจะ
ค่ะ อืม
Impact
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่บ่ายนี้ฟิวเจอร์ดาวโจนส์จะไม่บวก
อ๋อค่ะอืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ระวังแต่อย่างไรก็แล้วแต่ SET Index ผมพูดบ่อยแล้วว่าผมมองยังไง
ได้ค่ะ
ผมฝากไว้2ตัวก็แล้วกันก็ต้องหาตัวที่ไม่เกี่ยวตลาดถ้าคุณนินาท่านผู้ชมสังเกตนะช่วงนี้หุ้นที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นหุ้นเขาเรียกว่าหุ้นที่ไม่อยู่ในสายตา
ค่ะ ไม่มีข่าวคราวอะไรให้มาไล่ราคา
เพราะว่า อะไรเพราะว่าผมต้องการให้เล่นหุ้นที่ไม่อยู่ในสายตาเพราะหุ้นที่อยู่ในสายตาผมมองถึงความเสี่ยงที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเราไปตัวแรกครับวันนี้แนะนำในเชิงของการวิเคราะห์ทางเทคนิคแต่จริงๆในเชิงของปัจจัย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลายคนรายงานว่าน่าจะได้รับผลบวกครับตัวแรกผมแนะนำวันนี้ COM7 ในการเก็งกำไรครับถามว่าทำไมแนะนำ COM7 ความเสี่ยงเดียวของ COM7 คือราคาขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถ้าดูปัจจัยดูสิ่งที่เกิดขึ้นในการซื้อเขาห้างเปิดหรือความจำเป็นในการที่จะใช้
ค่ะ
ต้องถือว่าทุกคนยังต้องใช้มือถือผมคิดว่าทุกคนใช้เยอะนะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมี iPhone 12 มานี่ 13ยังมาเลย
ถูกใช่
<laughs> มีข่าวมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นราคาล่าสุดอยู่ที่
ค่ะ
24.30 บาทครับน่าสนใจครับจุดถอยอยู่ที่ 24 บาทอย่าต่ำกว่านะครับเป้าหมายอยู่ประมาณ 26 บาทสั้นๆครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่2เป็น Land and House ครับผมไม่อยากจะคิดธีมเรื่องของ property ที่เขาจะ take over กันว่าจริงไม่จริง
ค่ะ
บอกเลยนะฮะมีมูล ผมบอกตรงๆเลยมีมูลแต่ Land and House เนี่ยไม่ใช่เกี่ยวเรื่อง
<laughs> ค่ะ
take over ถ้าหุ้นที่มีข่าวเกี่ยวกับ take over และขึ้น Land and House ก็ต้องขึ้นด้วยและตัวนี้ dividend yield ค่อนข้างจะดีนะครับราคา
ค่ะ
Land and House ล่าสุดอยู่ 7.20 บาทครับ
ค่ะ
ต่ำกว่า 7 บาทเนี่ยไม่ดีนะครับเป้าหมายรอบนี้อยู่ที่ประมาณสัก 8 บาทบวกลบครับ
ค่ะ2ตัวเด่นนะคะช่วงบ่ายนี้ไปเล่นรอบเดี๋ยวเอาเงินมาตอนปิดท้ายตลาดไปช้อปปิ้งต่อ
2 ตัวครับ2 ตัวฮะ ใช่แต่ช่วงนี้ต้องสั้นและต้องน้อย ให้ท่องไว้น้อยและสั้น
<laughs> ค่ะ <laughs>